สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเสนอเกมยิงออฟไลน์ hack Free นะครับ กดซื้อของได้ไม่ต้องเติมเน็ตไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรนะ แค่โหลดเกมตัวเกมของมัน hack มาให้ฟรีนะครับ ลิงก์ผมจะให้ไว้ล่างคลิปนะครับ ตัวเกมมันก็จะมาเป็นตัวนี้นะติดตั้งแล้วก็จะได้ตัวนี้เลย พอติดตั้งแล้วเราก็กดเข้าเกมเลย รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ตัวเกมก็เป็นแบบนี้นะ โอเค วิธีการโกงก็โกงง่ายมากเลยเห็นข้างบนไหม ที่เป็นXP เป็นเงินเป็นเพชรอะไรพวกนี้ ถ้าเพชรหมดเราอยากโกง ถ้าเราซื้อเนี่ยต้องเสียตังค์ใช่ไหม เรากดเราไม่เสียตังค์ดูกดเลยนะ เห็นไหม ว่ากดได้เรื่อยๆกดฟรี ก็ตัวเกมเนี่ยโกงโคตรๆเลยนะ โกงแบบว่าโกงมากเลย ดูครับดู XP ก็กดได้โกงได้ เห็นไหมเอาสักกี่หมื่นก็ได้ กดได้เรื่อยๆนะครับ การโกงนี่ก็โกงแบบง่ายๆมากเลย ตัวเกมเนี่ยก็สนุกมากๆเลยนะครับ มันก็จะมีแบบว่า มีตัวละครให้เลือกผู้ชายผู้หญิง มีปืนให้ซื้ออะไรพวกนี้ มีไอเทม มีเปิดกล่องด้วยนะมีเปิดกล่องลุ้นนะ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบ ก็ กดแชร์นะครับบอกเพื่อนให้มาดูต่อได้นะ ผมจะลิงก์ไว้ด้านคลิปนะครับก็ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย